สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาทำนะครับผม The Union Contract นั่นเองนะครับผม หรือว่าก็คือภารกิจที่ได้เงินเยอะที่สุดของ autoshop นะครับ เก้าแสน นะครับผมในณปัจจุบันนี้นะครับผม มันก็คงได้ไม่ถึงหรอกครับ มันจะมีหักค่า Santa กับ เค ดี เจ อีกนะครับผม ป่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูวันนี้ก็คืออันนี้เลยนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นอันที่สำหรับผมนะ ถ้าทำมามือใหม่ก็ค่อนก็ค่อนข้างใช้คำว่าค่อนข้างง่ายแล้วกันครับ มันก็ไม่ได้ง่ายแบบโอ้โหง่ายเลยอะไรอย่างนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเป็นไง การแบบการเล่นของผมมันจะไวแค่ไหน เดี๋ยวไปลองดูกันเลยครับผมบาย
You won't just be walking in there and asking for it. So wake up. Any fool this crooked gotta be paranoid. So he gonna have to. You probably gonna have to take him out. Then pat him down. Just saying. Once you get that pass, it's time to dip. Take the elevator down to the garage and steal his security team's car. I bet you every dollar I got it's a S U V. If you lucky, they got gear or outfits or some shit in there that'll help you blend right in at the bank when you pull up for the job.
พอพอเราจัดการแล้วนะครับ มันก็จะให้เรามาเอาเหมือนแบบเป็นกุญแจนะเพื่อนๆกุญแจรถนะครับ ของคนคนนี้นะครับผม พอพอเราได้แล้วเนี่ย มันจะให้เราไปที่ลิฟต์นะครับ เพื่อเพื่อลงไปเอารถข้างล่างนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีลูกน้องอีกนะครับเพื่อน เราก็ระวังด้วยนะครับ โอเคผมจัดการหมดแล้วเราก็ขึ้นรถนะครับ แล้วก็ขี่ออกไปนะครับผม โอเคครับ พอเราขี่ออกมาแล้วเนี่ย ไอในในเกมเนี่ย มันจะให้เราขี่ไปที่แบบ อ่า ออโต้ช็อปอย่างเงี้ยครับผม แต่ว่าเราจะไม่ไป autoshop นะครับ เราจะไปสถานที่นะครับผม เวลาเราขี่ไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะให้แผนที่ใหม่มาครับผม เนี่ยอย่างเงี้ยครับ แผนที่จะหายไปนะครับ เราก็ขี่ไปที่ใหม่ครับผม
That includes the auto shop.
รอแป๊บนึงครับ เดี๋ยวพอมันพูดเสร็จแล้วก็จุดเหลืองก็จะขึ้นมาครับผม แบบแบบนี้ครับ พอมันขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็มันจะให้เราเลือก location ครับ แต่ปัจจุบันเนี้ยครับ ปัจจุบันนี้คือเกมมันเหมือน bug หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาเราไปจอดที่อื่นอะไม่รู้เป็นอะไรมันมันเด้งครับผม มันเด้งมาอย่างไงก็ต้องมา มันบังคับให้มาจอดตรงฝั่งนี้ครับผม เนี่ยฝั่งฝั่งซ้ายเนี่ยครับ มีทั้งหมดสามจุดใช่ไหมครับ ปกติเนี่ยผมจะใช้ฝั่งนู้นนะเพื่อนๆ เพราะฝั่งนู้นหนีง่ายนะครับ แต่ฝั่งแต่มันบังคับใช้ฝั่งนี้นะครับผม เพราะว่าเราไปจอดฝั่งนู้นยังไงก็ต้องเกิดฝั่งนี้นะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันครับผม คือเราทำเราทำภารกิจไปในระหว่างทางอะไรพวกนี้ set up อะไรเงี้ยครับผมมันก็จะได้อ่าเวล แอล เอส คามีด้วยนะครับแล้วก็ได้ได้ตังค์นะครับผม ประมาณหมื่นหนึ่งครับผม เนี่ยพอเรามาถึงสนามบินแล้วก็มองไปที่นี่ครับผม ไปที่เครื่องบินตำรวจนะครับ แล้วมันก็จะยิงเรานะเพื่อนเดี๋ยวไปเข้าไปใกล้มากนะครับ ระวังตายนะครับ โอเคครับผมเราก็รีบเอาไปเลยครับผมไม่ต้องหนีดาวนะเพื่อนๆไม่ต้องเสียเวลาไปหนีดาวนะครับขี่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ขับฮอเนี่ยไปแถวตึกกลางๆเมืองได้เลยนะครับ
Fly over to the bank and start using the eye in the sky cam to scan cars.
นี่เดี๋ยวผม ทำให้ดูนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปหนี ดาวนะเพื่อนๆมันเสียเวลานะครับ
That shit is plugged up to the vehicle owner database, so should be easy to find the bank manager's car with that.
คุณขับตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวดาวมันก็หายไปเองนะครับผม เดี๋ยวมันในในเกมเนี่ยของภารกิจของ autoshop เนี่ยมันชอบบอกให้เราหนีดาวนะครับแต่หลายๆภารกิจเนี่ยมันสามารถแบบเข้าไปที่จุดได้เลยไม่จำเป็นต้องรอเวลานะครับ เฉพาะตอนที่เล่น mission นะครับอันนั้นนะคือต้องรอเวลาจริงๆครับผมไม่งั้นจุดเหลืองไม่ขึ้น เนี่ยคุณก็ขี่คุณก็ขับฮอมาแบบว่าในเมืองแบบผมเลยนะครับแล้วจุดเหลืองก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผมมันจะขึ้นจุดเดิมตลอดนะเพื่อนแต่ว่ารถเนี่ยมันจะไม่จอดที่เดิมนะครับนี่เพื่อนๆก็กดตัว E ไปนะครับผมแล้วก็ส่องหานะครับมันจะเป็น Porsche เอส ทู นะครับผมอย่างนี้นะครับ สีฟ้านะครับผมจำไว้นะครับมันเป็น Porsche สีฟ้านะครับพอเรากดได้แล้วเราก็กด E ออกนะครับ
When you find the bank manager's car, wait for him to leave and then get on his ass.
เราก็รอไปเลยครับเรา บินสูงๆได้เลยนะเพื่อนๆหรือเพื่อนๆบาง
Don't get on it too hard, though.
คนไม่ถนัดฮออย่างเงี้ยเพื่อนๆรีบลงแล้วไปเรียก
We want to keep him cool. If he sees you, this shit is over.
Mark ทู หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ เรียกรถอะไรอย่างงี้ก็ได้นะขี่ตามมันไปนะครับผมแต่อย่าให้มันรู้ตัวนะครับเดี๋ยวหลอดมันจะขึ้นครับผมมันจะมีหลอดอยู่ข้างขวาล่างนะครับ เนี่ยผมเราก็รอเวลามันเออครับผมมันขี่ช้าด้วยนะครับ ถึงมันจะขี่ผ่าไฟแดงแต่มันขี่ช้ามากนะครับ เนี่ยครับผมก็เลยภารกิจนี้คนหลายๆคนอาจจะชอบนะครับแต่ผมชอบเฉพาะตอนเล่นภารกิจอย่างเดียวครับผมไม่ค่อยชอบตอน set up เท่าไหร่ มันเสียเวลาครับผม แล้วก็ตามไปเรื่อยมันจะมันจะไปประมาณสองจุดนะเพื่อนๆมันจะไปตรงตึกที่อยู่แถวหาดทรายกับตึกที่อยู่แถวอ่าเลยขึ้นไปแถวในเมืองแบบข้างบนนะครับ คนแบบบางคนมาดูอาจจะไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้ที่เดียวผมนะครับพยายามตามรถไปนะเพื่อนๆเดี๋ยวรถมันจะพาไปเองนะครับ ไอ้รถสีฟ้าที่อยู่ข้างล่างนี่มันขี่นะครับ มันเป็นเหมือนในธนาคารนะครับเหมือนแบบเราต้องมาเอา พวกรหัสคีย์การ์ดต่างๆกับมันนะครับผมเหมือนแบบแบล็กเมย์มันนะครับที่เราเอาฮอมาเนี่ย อ่ามันก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ มันอยู่ประมาณตึกนี้นะครับ โอเคครับก็รอรอรอแป๊บนึงครับรอมันเข้าไปจอดแป๊บนึงครับผม บางคนอย่าอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับเห็นไหมครับหลอดมันดิ้งขึ้นครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็มาครับผม
Let me guess.
แล้วเราก็พยายามดูครับไอ้สองคนที่มันมีอยู่อยู่กับผู้หญิงมันอยู่ตรงไหนนะครับ
Original, y'all.
โอเคมันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เอา E ส่องไปเลยครับผมเดี๋ยวรอแป๊บนึงเนี่ยหลอดมันก็ขึ้นอย่างนี้นะครับ
Hooking up and send it to
แล้วเราก็รอรอมันจังหวะที่มันกอดกันนะครับพอมันกอดกันปุ๊บเราก็กดตัว X นะครับ นี่ครับพอกอดกันแล้ว เราก็กดตัว X ไปนะครับนี่ครับผมแล้วก็รออย่างนี้กดตัว E ออกมานะครับเราก็ขี่กลับเลยนะเพื่อนๆไม่ต้องรอนะครับ เราขับกลับเลย
Oh, this fool is toast, y'all.
นี่ครับผมก็ง่ายแบบนี้เลยนะครับนี่ภารกิจผ่านแล้วครับผมได้เงินหมื่นหนึ่งแล้วก็ได้เวลนะครับ
This shit.
อ่ะเดี๋ยวไปทำไอ้ final กันเลยครับผม ก็ลองดูนะเพื่อนๆว่าผมใช้เวลาไปกี่นาทีนะครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอตอนจบนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ด้วยนะเพื่อนๆผมจะสรุปเวลาให้ด้วยนะครับ โอเคเราก็กลับมาที่ autoshop แล้วนะครับเรารีบไปรับภารกิจเอ่อไปทำภารกิจ final กันเลยครับผม อย่าลืมเติมหนมเติมเกาะด้วยนะเพื่อนๆมันจะเพื่อทำให้ภารกิจมันเล่นง่ายขึ้นนะครับ ผมจะใช้เป็นอันนี้นะครับปืนกลนะครับผม ผมจะเปลี่ยนภารกิจแบบว่าไปเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนแบบปืนตามภารกิจนะครับ บางบางภารกิจก็เหมาะกับปืนนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ภารกิจนี้มันต้องใช้ตอนที่จะหนีนิดนึงครับผมปืนกลนะ ผมก็เลยเลือกเป็นปืนกลนะ
All right, let's go rob a bank. Let me get K up in here.
Ooh, I've been waiting on this call, baby.
We moving.
แล้วอันนี้มันก็จะให้ เราขี่ไปจุด
This my shit.
เหลืองนะเพื่อนๆ
The Union Depository? This is the motherfucking big leagues now, y'all. Hit me with that plan again, baby girl.
We pick up the security car, leave the getaway, walk right in the front door, walk right out with the gold. Then all we gotta do is drive it over to this contact you got.
Mmm, that's right. Now this lady who paying us is a shady-ass motherfucker.
อ่าขี่ไปจอดนะครับ เพื่อไปเอารถที่เราจอดทิ้งไว้นะครับผมแต่ต้อง
Like she wearing government-issue pantsuit kinda shady.
เพื่อนๆถ้ามากับเพื่อนๆเนี่ ยต้องเข้าจุด
So we ain't fucking around with this one.
เหลืองด้วยนะครับไม่งั้นมันภารกิจจะ ไม่ได้นะครับ
Keep us on headset. Let's do this.
ต้องให้ เพื่อนๆของแบบไม่ได้ไม่ได้มาปล้นคนเดียวอย่างเงี้ยมาปล้นกันสี่คน
Remember, your private security.
อย่างเงี้ยควรจะ
Gotta play the part, you dig?
Just look like you itching to shoot someone, but don't know how to flip the safety.
ควรจะจอดให้ ตรงสีเหลือง ด้วยนะครับมันบังคับ นะครับเพื่อนๆพอเรามาปุ๊บเราก็ขี่รถ
Yeah, try to look like you got a head injury and you failed the L S P D psych test.
มาเลยนะครับอย่าเพิ่งถือปืนนะครับ ไม่ งั้นจะ alert เลยนะครับ
You know, you're a little slow.
ยังไม่ต้องถือปืนนะครับ มาปุ๊บก็รีบลง รีบไปเลยครับ
Don't say nothing to the guard.
นี่ครับผมไม่ ได้ถือปืนนะ
Just flash your I D and eyeball that motherfucker.
ถ้าถือปืนมันจะ alert เลยครับผมมันเสียเวลาครับ รอแป๊บหนึ่งครับผม
Okay, on you go. Just swipe your pass inside the elevator,
อ่า แล้ว เราก็เดินเข้ามาในลิฟต์นะครับ แล้ว ก็กดตัว E ตรงนี้นะ
take you right down.
Nice. Sounds like we through.
The car should send the elevator down to the basement.
Next stop, the vault, right, babe?
Mm-hmm. It ain't far.
All limbered up. That solid gold shit gonna be heavy.
โอเคครับแล้วเราก็เข้าไปที่จุดเหลืองได้เลย แล้วแล้วเราก็จะเข้าไปเอาทองนะครับ เก็บแค่พอหมดก็พอครับเพื่อนๆ มันไม่ได้มีแบบส่วนผสมกับเงินหรือว่าได้เงินเพิ่มหรืออะไรนะครับ แค่เก็บให้ครบครับผม มันเป็นภารกิจนะครับ
Yo, you in?
Why y'all whispering, Kay?
แต่การเก็บทอง มันก็ดีอยู่ครับผมมันเก็บแบบ
I'm hyped, girl. Shit, how the fuck you so chill?
พาโยเปริโก้นะครับมันก็จะเก็บไวหน่อยนะ ครับ
Cause it's my job. You wanna fluster my shit, you better get on your back, player.
Damn. All right, y'all, get that gold upstairs before this girl give me another fucking thing to be thinking about.
โอเค ครับแล้วเกมมันก็ จะบังคับให้เราติดห้าดาวนะครับ ระวังด้วยนะ
Shit, I know that sound.
แต่ตอนนี้ตอนนี้ตำรวจยังไม่มานะครับ
We busted.
เรา มัน จะมาตอนเรา
I thought the I D took care of that shit.
ลงไปหรือตอนลงจะลงลิฟต์นะครับ โอเคครับผม เราก็เก็บหมดแล้วภารกิจก็จะขึ้นมานะครับ
Soon as your bag's full, we pull the plug and get the hell out.
เราก็ ไปนะครับ เราต้องเก็บทองให้ครบทุก คนนะเพื่อนๆ
Cops gonna be hitting you with everything they got.
ไม่ งั้นภารกิจจะไม่ทำงานนะครับ
You wanna see a fucking response time? Do something to get the Balzac nervous. These motherfuckers in each other's pockets.
ครับ ตำรวจมันก็จะมานะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่นะครับ อย่าหนีไปข้างหน้านะเพื่อน มันเสียเวลายิงด้วยนะครับ แล้วมันก็จะมาเยอะด้วยนะครับ
Oh shit, sounds like a war zone out there.
แล้วก็ค่อยๆ ยิงไปนะครับมันไม่
Keep your head down, just get to the parking lot.
ได้โหดขนาดนั้นนะเพื่อนๆ
We gotta outdrive these motherfuckers. Get behind the wheel.
ค่อยๆหนีไปข้างหน้านะค่อยๆหนีไปข้างหลังนะครับไม่หนีไปข้างหน้านะ ก็ค่อยๆยิงเปิดทางไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันจะมีตำรวจมาตรงนี้อีกนะครับระวัง โอเคหมดแล้วเราก็เอาตำรวจเอารถตำรวจตรงนี้นะครับรถตำรวจตรงนี้จะขี่ได้นะเพื่อน โอเคครับอันนี้สำหรับมือใหม่เลยนะครับผมก็จะกด เอ็ม นะครับแล้วเลือกอันที่สองครับผม พยายามพยายามครับหลบไว้ครับพยายามก้มไว้อย่างเงี้ยครับ เวลาตำรวจ มันวิ่งมาประชิดกับเราเนี่ย
What the hell is that sound, y'all?
มันอันตรายนะครับ
What ragged ass car y'all driving?
Yo, y'all better be fixing to drive that shit.
อันนี้ผมจะสาธิตวิธีที่ง่ายสุดสำหรับมือใหม่นะครับผมผมก็จะไม่ขี่รถไปนะมันเสียเวลานะเพื่อน
Y'all put the motherfuckers in your rearview mirror yet?
ผมก็ยอม ผมจริงๆอ่ะการขับรถไปอ่ะอาจจะ
Relax, Kay.
อาจจะเร็วกว่า
This the fun part.
การไปไปแบบผม
Y'all know these fools can't drive for shit.
ก็ได้นะครับ เพราะว่าไปแบบผมเนี่ยมัน ไอ้มันไปแบบคาสิโนเลยครับผมเดี๋ยวไปเอาฮอกันนะครับ เอารถคว่ำขี่ไม่ได้นะครับ เสียเวลาอีกนะครับผม
<laughs> I feel you, but this client is real insistent that her face don't get seen by no cops.
<laughs> Ain't no one hit a cop like a cop in a suit.
ไม่เป็นไรครับเราก็ข้ามถนนไปครับผม
Hey, how we know this client of yours is legit, Kay? This ain't some entrapment bullshit.
โอเคเราก็วิ่งไปตรงนู้นนะครับ
She cool, she cool. She need us more than we need her. Came to me 'cause I ain't from round here. Ain't no L S P D or any other kind of files on me. I keep my shit protected, baby.
เสียเวลาเลยนะครับผมผมทำรถ
Aight, babe.
คว่ำนะครับ
I know you do. If she good with you, she good with me.
ขับรถไม่ดีนะครับผม
Why the hell they after a shit ton of gold, though?
Same reason as anybody else, baby. Just a different color hustle.
Ha! Long as they money green, I'll take it.
Let the church say amen, baby.
Amen.
เนี่ยเราก็ขี่อ้อมๆมาดูหน่อยครับว่ามีฮอเกิดไหมนะครับโอเคฮอเกิดนะครับอย่างนี้นะครับ เราก็ขี่เข้าไปเลยนะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่นั้นเพื่อน ถ้าแบบเป็นมือเก่าแล้วก็ขี่รถไปได้เลยครับเพื่อนๆไปขี่รถหนีตรงนั้นก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะเอาฮอไปให้ดูแบบสำหรับมือใหม่นะปกติผมก็ไม่ไม่ได้มาเอาฮอนะครับ ปกติผมจะขับรถไปนะครับ อันนี้เล่นให้ดูแบบฉบับแบบมือใหม่นะครับผม แล้วเราก็ขับฮอไปเรื่อยครับผม มันหนีดาวค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ถ้าใครมาเอาฮออย่างเงี้ยครับผม ผมไม่แนะนำแบบ ไม่ ไม่จำเป็นต้องกด M แล้วซื้ออันที่สองมานะเพื่อนๆ ไม่จำเป็นนะครับ ถ้าจะมาเอาฮอนะครับ ถ้า คนจะขับรถหนีถึงจะทำอย่างนั้นนะครับ
Hey, I don't hear sirens.
เนี่ยครับแป๊บเดียวดาวหายแล้วเห็นไหมครับ
Damn straight, baby. Let's get this shit dropped off and let's get paid.
แป๊บ เดียวครับผม ขี่มาหน่อยเดียวง่ายกว่าคาสิโนอีกนะครับ ถ้าจะให้ผมแนะนำมือใหม่นะครับ ก็คือตอน setup ครับ พยายามทำคนเดียวนะเพื่อนจะได้เป็นนะครับ แล้วก็ อ่า setup ทั้งสองอันเลยนะครับ ผมว่ามันน่าจะทำได้ครับผม จะได้ฝึกไปในตัวด้วยนะเพื่อน แล้วก็ผมว่าค่อนข้างดีนะ เพื่อนๆเราก็จะดี จะดีด้วยนะครับ เขา เพราะเขาไม่ได้มาได้เงินกับเรานะครับ นอกจาก นอกจากเวลนะครับ นอกจากเวล แอล เอส คามินเขาก็ไม่ได้อะไรนะครับ ก็พยายามให้แบบว่าเราชวนเขามาเล่นแค่ final ก็พอครับผม เพราะว่าคนที่เล่น final เนี่ยจะได้เยอะที่สุดนะครับ คนที่เป็นคนเปิดกระดานนะครับผม แต่คนที่เขามาเล่นด้วยเนี่ย เขาจะได้แค่แสนห้าอะไรอย่างเงี้ยครับผม หรือว่าปกติก็จะได้ห้าหมื่นนะครับ โอเค พอเวลาขับไปเรื่อยๆเนี่ย พอถ้าคุณ คุณขับเลือกฮอแบบผมนะครับ ไม่ได้เลือกรถมาเนี่ย คือระวังนะครับ อย่าไป อย่าไปชนไอ้รถที่มันวางอยู่ของไอ้นี่นะครับ รถที่มันวางอยู่ของพวก เอฟ บี ไอ ที่มันมาเอาของนะครับ ระวังด้วยครับผม เนี่ยครับ มันจะมีรถที่รอเราอยู่นะ ระวังด้วยนะ
Yo,
นี่ครับ ผม
she's saying you made it. And there's a fucking paint.
ต่อต่อให้ตัด cutscene แล้วก็ห้ามมันก็ห้าม มันโดนฮออย่างนี้นะครับ
Mm, these federal fools is timely as shit.
แม่งไม่งั้น fail นะ ครับผม โอเคครับ ภารกิจก็จะเป็นอันผ่านนะครับ เราก็จะมอบของให้เขานะครับ นี่เราก็จะได้เวล แอล เอ็กซ์ คามินแล้วก็ได้ตังค์นะครับผม แปดแสนหนึ่งนะครับ หัก หักเปอร์เซ็นต์นี่เยอะมากนะครับ ไอ้ เค ดี เจ กับซานต้าเนี่ยมันโหดมากนะครับ ยิ่งเราคูณเนี่ย มันหักเดียวเยอะมากนะครับ ปกติผมจำไม่ได้ว่าอาจจะหัก สามหมื่น หรือเปล่านะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เงินมาแล้วนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับอันนี้ อ่า Union Contract ในวันนี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมทำทุกอันของ Autoshop เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม ติดตามดูด้วยนะครับ สวัสดีครับ